มือใหม่นะคะ ถ้าจะเริ่มต้นลงทุนมันจะมีแค่3 step ง่ายๆ อย่างแรกเลยก็คือต้องทำความรู้จักตัวเองก่อน รู้จักตัวเองในที่นี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะต้องมีการวางเป้าหมายนะคะ ว่าเราจะลงทุนเพื่ออะไรนะคะ เพื่อผลตอบแทนระยะสั้น ระยะยาวแค่ไหนนะคะ เงินที่เราลงไปมีโอกาสขาดทุนได้ไหมนะคะ เป็นเงินเก็บ เป็นเงินร้อนหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็คืออย่างแรกเลยที่น้องอยากให้ทุกคนรู้ก็คือเราจะต้องมีการ รู้จักตัวเอง วางแผนกับตัวเอง ตั้งเป้าหมายกับตัวเองก่อนนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ก็คือจะต้องรู้จักกับเครื่องมือทางการลงทุนต่างๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังเลยว่าหุ้นคืออะไร กลไกการเล่นหุ้นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีกฎ มีเกณฑ์ มีเงื่อนไขวิธีการชำระราคายังไงบ้างนะคะ ส่วนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการเลือกหุ้น หลังจากเป็นและ รู้วิธีการส่งคำสั่งซื้อขาย รู้วิธีการตั้งราคาหุ้นแล้วนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าจะเลือกหุ้นยังไง จะเล่นหุ้นตัวไหนนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น3เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็เรื่องแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการสำรวจตัวเองก่อน อย่างที่น้องบอกว่า แต่ละคนแต่ละนักลงทุนนะคะ เวลาเขาลงทุนอะ บางครั้งเขาคาดหวังเขาเรียกอะไร คนสองคนลงทุนพร้อมกัน บางครั้งอะหุ้นที่เขาเลือก มูลค่าเงินที่เขาลงระยะเวลาหรือว่าความขาดทุนที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ในใจได้อะค่ะ มันอาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปลงทุนตามเพื่อน ลงทุนตามเพื่อนน้องไม่ได้ว่าผิดนะ แต่ว่า บางทีเรากับเพื่อนนะคะ ของที่ชอบอาจก็ยังไม่เหมือนกันเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนอะเราจะต้องดูตัวเราเองก่อนว่าเราลงทุนเพื่ออะไรนะคะ บางคนลงทุนเพื่อเกษียณ ถ้าลงทุนเพื่อเกษียณหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราตั้งใจไว้ว่าในช่วงเราที่เราเกษียณแล้วเงินก้อนนั้นจะยังคงอยู่ และเงินก้อนนั้นจะสามารถเพิ่มมูลค่าสร้างผลตอบแทนให้เราได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นหุ้นที่เราเลือกประเภทการลงทุนที่เราเลือกจะเป็นประเภทที่เสี่ยงไม่ได้นะคะ ลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงไม่ได้นะคะ หรือลงทุนเพื่ออยากไปเที่ยวต่างจังหวัด เป็นการเก็บเงินไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เที่ยวก็ได้ไม่เที่ยวก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเก็บเงินได้ก็จะไปเที่ยวถูกไหม เพราะฉะนั้นเงินทุนก้อนนี้สามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเพื่อนได้นะคะ สามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่ผันผวนได้นะคะ เพราะว่ามันขาดทุนก็ได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ หรือเงินก้อนนี้เป็นเงินเก็บสำหรับลูกเรียนหนังสือนะคะ เงินก้อนนี้จะต้องใช้เท่าไหร่นะคะ ลูกจะต้องมีค่าการศึกษาค่าเทอมอยู่ประมาณเท่าไหร่ เราต้องคำนวณไว้คร่าวๆนะ แล้วเงินที่เราตั้งต้นเพื่อลงทุนน่ะอยู่ที่เท่าไหร่ การที่จะทำให้เงินก้อนที่1ไปถึง มูลค่าเงินที่เราคาดหวังไว้อะเราจะต้องใช้อัตราผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้จะต้องมีการคำนวณกันเกิดขึ้นซึ่งตรงเนี้ยเราจะ pass ไปให้พี่ marketing หรือเป็น marketing ที่ดูแลเราซึ่งถ้าเกิดลูกค้าเป็นลูกค้าของฟิลิปแหลมฉบังอะค่ะสามารถโทรมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้นะคะน้องเจ้าหน้าที่สามารถให้คำแนะนำได้ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เงินประมาณเท่านี้ในอีก5ปีข้างหน้ามีเงินลงทุนประมาณนี้นะคะ สามารถลงทุนอะไรดีนะคะหรือว่าลงทุนสินทรัพย์ประเภทไหนดีเจ้าหน้าที่ก็จะมีคำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการจัดพอร์ตได้สิ่งสำคัญคือลูกค้าจะต้องไปทำเองแค่นั้นเองค่ะไปทำเองจริงๆนะคะก็คือต้องมีวินัยในการทำงานในการที่จะลงทุนนั่นแหละมันถึงจะได้ผลตอบแทนคืนกลับมาตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะก็อย่างที่บอก สำรวจตัวเราเองก่อนนะคะว่าเงิน มีเวลาจะเฝ้าพอร์ตไหมนะคะประเภทที่เราจะลงทุนเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็ ต้องการบรรลุเป้าหมายประมาณช่วงไหนเมื่อไหร่ระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะก็อันนี้ก็คือให้สำรวจตัวเองก่อนว่าเราลงทุนเพื่ออะไรนะคะก็อันนี้เอามาให้ดูเป็นพีระมิดทางการเงินนะคะเป็นสิ่งที่คนที่อยากจะเก็บเงินนะคะหรือว่าเราที่อยากจะเริ่มต้นวางแผนชีวิตต้องมีนะคะความจำเป็นที่เป็นส่วนของพื้นฐานจะอยู่ข้างล่างค่ะจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะให้เราเห็นว่าอะไรที่ต้องมีนะคะคุณมีหรือยังนะคะนักลงทุนมีหรือยังตอนนี้นะคะส่วนที่เป็นความจำเป็นพื้นฐานสำรองจ่ายต่อเดือนนะคะแล้วก็พวกถ่ายโอนความเสี่ยงต่างๆอย่างพวกประกัน ชีวิตประกันสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะบางอย่างมันก็จำเป็นต้องมีนะคะแล้วก็พวกเก็บเงินระยะยาวพวก เตรียมเงินไว้สำหรับเกษียณนะคะหรือว่าพวกเก็บเงินระยะสั้นเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆอย่างเตรียมแต่งงานเตรียมซื้อบ้านอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นลงทุนค่อยไปเริ่มส่วนที่เป็นลงทุนของการเก็งกำไรต่างๆนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นให้เห็นนะคะ ถัดมานะคะหลังจากสำรวจตัวเองนะคะแล้วนะคะสิ่งถัดมาก็คือรู้จักเครื่องมือเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะคะ การลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วในประเทศไทยในโลกเราเลยมันมีหลายๆแบบที่เป็นการลงทุนนะคะซื้อสะสมกระเป๋าแบรนด์เนมก็เป็นการลงทุนเหมือนกันนะคะเพราะว่ามูลค่าของแบรนด์เนมมันจะขึ้นเรื่อยๆถูกไหม หรือการลงทุนในพวกคริปโตเคอเรนซีวัตถุโบราณนะคะหรือว่าพวกหุ้น ไทยหุ้นต่างประเทศกองทุนรวมเลยก็เป็นการลงทุนทางนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนมีเยอะมากในประเทศไทยมันไม่ได้แค่เล่นหุ้นอย่างเดียวเล่นบิตคอยอย่างเดียวนะคะบางทีอ่ะบิตคอยหุ้นอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ถ้าเกิดเราเป็นสายที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลย เราเป็นสายที่ไม่มีเวลาดูข้อมูลฉันเป็นพวกที่ไม่ชอบดูอะไรที่มันเป็นตัวเลขเป็นคำนวณเลยบางครั้งกองทุนรวมอาจจะเหมาะกับลูกค้าเพราะว่ามีผู้จัดการมีคนคอยดูแลให้ฉันแค่ใส่เงินไปแค่วางเงินไปเท่านั้นหรือบางครั้งการลงทุนในต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะอย่างซื้อหุ้นแบบ Facebook Apple มันน่าสนใจใช่ไหมเป็นหุ้นแบบพวกบริษัทดังๆมันจำเป็นต้องใช้เงินเยอะต้องใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนถึงจะเห็นกำไรแต่มันจะมีประเภทที่ลงทุนในกองทุนรวมของหุ้นต่างประเทศหรือ ลงทุนในหุ้นต่างประเทศประเภทที่มันอ้างอิงกับราคาของดัชนีต่างประเทศนั้นๆซื้ออาลีบาบาได้ในราคาไม่กี่บาทในราคา10 บาทนะคะหรือลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ในราคา1 บาทเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินน้อยคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทการลงทุนมีหลายแบบมากให้หาให้เจอว่าแบบที่เหมาะกับเราหรือเหมาะกับ เป้าหมายทางการเงินของเราอ่ะคือตัวไหนนะคะ